โอเคครับสวัสดีกันด้วยนะวันนี้เราอยู่กับ map ที่มีชื่อว่า ConDL Piece นะซึ่งวันนี้เราจะมาสอนหาดาบที่มีชื่อว่าดาบลมนะซึ่งเป็นดาบลมแบบคู่นะ นี่นะนี่เป็นดาบลมนี่นะ ซึ่งดาบลมนี่นะซึ่งเป็นดาบที่ไม่ได้หายากเลยนะเป็นดาบที่ไม่ได้หายากแล้วก็ทำง่ายเลยนะขอแค่คุณมีเวลานะคุณก็ทำได้นะในดาบนี้โอเคเราไม่พูดมากนะโอเคเราจะสอนหากันเลยนะดาบนี้ครับทุกคนต้องมีดาบถ้าหากทุกคนอยากทำดาบคู่เนี่ยอย่างที่บอกเลยทุกคนต้องมีดาบไอเนี่ยไอดาบนี้ทั้งสองเล่มก่อนนะซึ่งเราจะมาเริ่มหาจากไอดาบแสงก่อนเลยนะ ซึ่งดาบแสงหายังไง ดาบแสงนี่ดาบแสงนี้ ดาบแสงครับทุกคนต้องทำ quest ในโลกหนึ่งนะซึ่ง ConDL Piece มันเพิ่มระบบ quest มาใช่ไหมทุกคนต้องทำ quest โลกหนึ่งนะทำทั้งหมดประมาณ25 quest นะทั้งหมด3เกาะนะไม่ใช่ทั้งหมด25 quest ดิทั้งหมด75 quest นะแบ่งเป็น3เกาะนะ ซึ่ง เดี๋ยวผมจะมาบอกนะว่าต้องทำเกาะอะไรบ้างนะมีอะไรบ้างเกาะตรงไหนทำยังไงโอเค เดี๋ยวขออนุญาตหยิบดาบว้าไปก่อนเลยนะซึ่งผมไม่แน่ใจนะว่าทุกคนก่อนหน้านี้ก่อนที่ทุกคนจะดึงดาบเนี่ยทุกคนต้องมีอะไรก่อนแต่มีคนบอกว่าต้องทำ quest นะโอเค เกาะแรกนะครับที่ต้องทำ quest ก็คือเป็นเกาะนี่ Cat Me Island นะก็คือเกาะนี้นี่แหละให้คนมารับ quest กับแบ๊บตรงนี้นะนี่ แล้วพวกเราก็รับเลยนะแล้วก็ฆ่ามอนตาม quest ไปนะนี่เดี๋ยวผมจะฆ่าให้ดูเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวรอมอนเกิดนะมอนมันจะเกิดช้านิดนึงนะก็ใครใจร้อนก็ทนหน่อยนะ เพราะว่ามอนมันเกิดช้ามากๆเลยแม่ง เมื่อไหร่มันจะเกิดเนี่ย บอกแล้วมอนมันเกิดนานนะแต่บอสมันเกิดไวนะ ได้หินวะไม่ได้หินด้วย <laughs> เกลือ นี่พอเราทำ quest ใช่ไหมมันก็จะมีขึ้นบอกนะว่า you complete some quest from web นะทุกคนต้องทำเนี่ยไอที่มันขึ้นข้างบนเนี่ยทุกคนต้องทำทั้งหมด25นะหลายคนอาจจะถามว่าเอ้ยพี่ทำไมของผมเนี่ยผมทำ quest ของแบ๊บเนี่ยทำไมมันถึงไม่ขึ้นน่ะว่ามันว่าทำไปกี่ quest แล้วถ้าทุกคนอยากเห็นตัวเลขของว่าถ้าหากคนไม่อยากเสียเวลามานั่งนับเองว่าทุกคนทำ quest แบ๊บไปเท่าไหร่แล้วให้ทุกคนเนี่ยไปทำ quest เสริมนะมันจะเป็น quest เสริมของแบ๊บอะ ให้ทุกคนไปทำ quest เสริมนะที่มันต้องให้ไปเกาะเกาะแล้วเกาะสุ่มเผ่าที่มันจะมีตัวดำๆอยู่อะให้ทุกคนไปทำ quest เสริมนะแล้วมันจะบอกนะว่า ว่าแบบไปทำกี่ quest ว่าเราทำ quest แบบไปกี่ quest แล้วโอเคเราไม่เสียเวลานะต่อไปเราไปเกาะนี่นะมันชื่อว่าอะไรว่า VIUYR Island นะเราก็มาเลย นี่เราว่ามาเกาะนี้ได้ใช่ไหมให้เราเนี่ยมา คุยกับแฟลปนะตรงนี้แล้วเราก็คุยกับมันไปนะแล้วมันจะให้เราไปฆ่านะซึ่ง ผมแนะนำนะ ดาบที่แนะนำให้เอามาล่าดาบเนี่ย อย่างแรกคือดาบวาร์ปเลยนะ อย่างที่สองจะเป็นดาบอะไรก็ได้นะ จะเป็นเคียวคริสต์มาสหรือว่าจะเป็นอะไรก็ได้นะ ที่จริงไม่จำเป็นต้องเป็นเคียวคริสต์มาสหรือดาบ Shadow ที่ผมใช้อยู่ก็ได้นะ จะเป็นพวกเคียวพวกอะไรก็ได้นะ เพราะมอนโลกหนึ่งมันกากอยู่แล้วนะ แต่ว่าถ้าหากเลือกความไวเนี่ยให้เอาเป็นดาบ Shadow นะเพราะว่าดาบ Shadow เห็นไหมเนี่ย skill มันใหญ่แบบแป๊บเดียวมันก็เคลียร์หมดทั้งเกาะแล้วอะมันไวนะ หรือถ้าใครมีไฮคิราชันแบบผมเนี่ยก็กดใช้ไปเลยก็ได้นะแต่ผมอยากใช้ดาบเงาอะ ทำไม เนี่ย บอสมันจะเกิดอยู่ตรงนี้นะบอสเนี่ยแล้วก็ฆ่าไปอันนี้เนี่ยผมสำเร็จไปแล้ว27 quest ของแฟลปนะเราต้องทำทั้งหมด25 quest นะก็ทำไปแล้วลืมบอกเลยนะว่าแต่ละ quest เนี่ยมันจะมี cooldown ของมันด้วยนะ มันจะมี cooldown ของมันด้วยนะ cooldown 1 quest เนี่ยทุก quest เลยนะไม่ใช่ทุก quest ดิเกือบทุก quest อะส่วนมากนะ cooldown จะอยู่ที่ประมาณ4นาทีนะที่จริงไม่ใช่4นาทีหรอกมันคือ5นาทีนั่นแหละ ต่อไปนะจะไปเกาะเดี๋ยวหยิบดาบวาร์ปก่อนอันนี้ ให้เรามาเกาะ Sky นะ Sky Island ตรงนี้ ที่จริงไม่ต้องเรียงตามที่ผมบอกก็ได้นะคุณจะทำเกาะไหนเกาะก็เรื่องของคุณเลยนะแต่ผมชอบทำแบบเนี้ยมันไวดี เนี่ยเห็นไหมแล้วก็ฆ่าบอสไป เนี่ยนี่ผมเสร็จไปแล้ว30 quest เนี่ยก็ของ Sky Angel ก็เสร็จแล้วซึ่งเราต้องทำ25 quest ใช่ไหมอย่างที่ผมบอกแล้วก็จะมีโอกาส drop เป็นเนี่ย drop gold ring ด้วย <laughs> โคตรโคตรดีโอเคแล้วพอทุกคนเนี่ยทำทั้ง3เกาะเนี่ยครบแล้วนะเกาะละ25 quest นะรวมเป็น75 quest ให้ทุกคนมาเกาะWaterfall Island นะก็คือเป็นเกาะ เป็นเกาะน้ำตกแหละเกาะที่เราไปโลก2อ่ะแล้วเราก็มาตรงนี้นะ นี่มาตรงนี้เดี๋ยวบินไปเลย มาตรงนี้ ทุกคนมาตรงนี้นะมันจะอยู่ข้างบนหัวเนี่ยมันจะให้เราข้ามหัวกะโหลกมาแล้วจะเห็นดาบมันอยู่นี่เราก็ดึงเลยนะถ้าหากทุกคนยังทำเงื่อนไขที่ผมบอกไปเมื่อกี้ยังไม่ครบเนี่ยมันก็จะดึงดาบไม่ได้นะดาบมันก็จะไม่มีอะไรนะดึงไปก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะก็จะไม่มีอะไรเลยมันก็จะเขียนว่า Three Light 3แสงแล้วก็25 quest ก็คือที่ผมบอกไปนั่นแหละทุกคนต้องทำดาบอะเนี่ยไหมพอผมทำ quest แล้วก็จะดึงได้นะ ก็สามารถดึงซ้ำได้นะใครอยากดึงกี่ร้อยรอบก็ดึงมาเลยนะ โอเคนี่แหละคือวิธีการหาดาบแสงซึ่งค่อนข้างง่ายเลยนะแค่ต้องเสียเวลาเยอะนะโอเคทุกคนเดี๋ยวต่อไปเราต้องหาดาบดำใช่ไหมดาบดำเนี่ยจะได้จากโลก2นะเดี๋ยวขอข้ามไปโลก2เลยละกันนะ เอาละพอทุกคนมาถึงโลก2แล้วใช่ไหมให้ทุกคนเนี่ยมาเกาะนี้นะเป็นเกาะเงือกนะแล้วก็ทุกคนมาคุยกับไอ้ตัวนี้นะมันจะชื่อว่า Dark Web นะ ลืมบอกไปเลยนะว่าเรามาโลก2เนี่ยเราจะมาหาอะไรเราจะมาหาดาบเป็นดาบลมมืดนะ ซึ่งการทำดาบลมมืดเนี่ยต้องมีเงื่อนไขก็คือเราเนี่ยจะต้องทำ quest เนี่ยไอ้ quest ตัวนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะซึ่งเราทำแค่2เกาะนะไม่ต้องทำ3เกาะเหมือนไอ้โลกแรกนะเพราะฉะนั้นมันเลยจะง่ายกว่า แต่ว่าไอเนี่ยไอถึงแม้เราจะทำแค่2เกาะก็จริงเว้ยแต่ว่าเราจะต้องทำ quest ละ30 quest เลยนะquest ละ30ครั้งอ่ะซึ่งมันเยอะเยอะเยอะกว่าโลกหนึ่งอะถึง5ครั้งเลยนะก็ เยอะนะ แล้วผมก็ลืมบอกไปเลยนะว่า ไอแต่ละ quest เนี่ยมันมี cooldown ด้วยนะ พอคุณทำเสร็จเลยเนี่ยคุณจะรับใหม่ปุ๊บปั๊บไม่ได้เลยนะ คุณต้องรอ cooldown ด้วยนะรอ cooldown ประมาณ4 นาทีนะทุก quest เลยทุก quest ทุกเกาะ ยกเว้นแต่ว่าพวก quest พิเศษพวก quest ที่ได้แก้วมังกรพวกได้ไข่ในโลกหนึ่งอะไรพวกเนี้ยที่มันแบบจะ cooldown นานๆหน่อยเป็น cooldown 4 ชั่วโมง cooldown เป็นชั่วโมงอะไรพวกเนี้ย แล้วก็ ฟาร์มไปเลยแล้วก็ฟาร์มไป อ่ะเอา quest ไม่เสร็จวะอ๋อนี่นี่นี่อ่ะนี่เนี่ยซึ่งผมเสร็จไปแล้ว33 quest เนาะ เราก็ต้องทำให้ครบ30 quest นะเพราะถึงแม้เราจะทำแค่2เกาะเราต้องทำถึง30 quest เลยนะซึ่งมันค่อนข้างเยอะ ต่อไปเกาะต่อไปนะที่เราจะทำการทำ quest นะก็จะเป็นเกาะ Super Sky นะก็คือจะเป็นเกาะ เกาะอีเนลนะเราก็มาคุยกับไอ้ตัวนี้นะแต่ว่าผมไม่สามารถคุยได้นะเพราะว่า พอผมคุยแล้วใช่ปะมันจะคามุยเนี่ยไหมมันจะคามุยหนีไปเลยมันจะ goodbye ไปเลยเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยถ้าหากเราทำครบ30 quest ได้เนี่ยมันจะไม่ให้เรารับ quest อีกเลยนะมันจะคามุยหนีเราไปเลยนะ พอเราไปคุยกับมันมันก็จะหนีหายไปแบบนี้เลยเห็นไหมเราจะคุยกับมันไม่ได้อะเนี่ยเราจะกดคุยกับมันไม่ได้มันจะหายไปเลยโอ้ทำไมวะ พอเราทำครบ30 quest นะมันจะไม่ให้เราคุยอีกเลยโอเคซึ่ง quest ตอนแรกอ่ะมันจะให้เราไปฆ่าไอ้ตรงนู้นก่อน เห็นไหมเราจะไปฆ่ามันตรงนู้นแล้วพอเราทำไปสักพักเนี่ยประมาณสัก15ถึง3ประมาณ13 15 quest เนี่ยมันจะให้เรามาฆ่าบอสด้านหลังเนี่ยเห็นไหมมันจะให้เรามาฆ่าบอสไอ้ตัวนี้เป็นฆ่าบอสเอเนลเนี่ย เนี่ยซึ่งเราก็ต้องฆ่ามันไอไปยาวๆเลยนะอุ้ยได้แล้ววะ เนี่ยเราก็ฆ่าบอสไปนะแล้วก็จะมีโอกาสได้ของพวกได้ของจาก quest ได้ของจากบอสด้วยนะก็เอาไปสังเวยปลาหมึกก็ได้นะแล้วแต่กันเลย พอทุกคนทำ quest เนี่ย30 quest จนมันหนีคามุยไปแล้วเนี่ยแล้วผมลืมบอกไปเลยว่าไอ้ quest ที่30อะไอ้ quest สุดท้ายของไอ้ตัวเนี้ยมันจะแบบมันจะให้เราฆ่าไอ้ตัวเนี้ยไอ้มอนอะ40ตัวแล้วก็ฆ่าไอ้บอสสกาย3หรือ5ตัวเนี่ยแหละจำไม่ได้มันแล้วเหมือนกันอะ ทุกคนทำ quest เอเนี้ยครบทั้ง2 quest เนี่ยครบแล้ว30อันใช่ปะให้ทุกคนมาเกาะขออนุญาตว้ามาเกาะนี้นะให้ทุกคนมาเกาะทำดาบแชงนะเป็นเกาะที่ ไม่ใช่เกาะแอดมินที่ตีเอาถ้วยนะเป็นเกาะที่แบบเสกอะเสกบอสเลยอะแบบเสกบอสเนี่ยไอเกาะเนี่ย ไอเกาะเนี่ยเห็นไหมเห็นไอเกาะไอเนี่ยไหมแล้วก็ไปเลย นี่ ซึ่งมันก็จะมีตรงนี่นะที่เป็นดาบแชงคูดแล้วก็เป็นดาบยูรุตรงนู้นเราไม่ต้องสนใจนะเนี่ยไหมทุกคนอาจจะเห็นละอันเนี้ยแล้วก็มาตรงนี้นะมันจะมีเป็นดาบ Dark White Knight อยู่นะแล้วก็ทำการกดไปเรื่อยๆถ้าหากคนมีเงื่อนไขครบแล้วก็คือทำ quest นะทำ quest ไอ้เกาะ2เกาะเมื่อกี้ทำทั้งหมด30 quest นะอย่างละ30 quest นะไม่ใช่รวมกันแล้วได้30 quest นะอย่างละ30 quest เกาะละ30 quest รวมเป็น60 quest โอเคเข้าใจนะเข้าใจตรงกัน เนี่ยพอผมกดปุ๊บผมก็จะได้ดาบมาอย่างนี้ แล้วก็เอาไปแอคคนอื่นได้นะโอเคพอทุกคนได้ดาบทั้งสองเล่มใช่ปะ เออแล้วหลายคนจะถามว่าพี่ผมจะทำเป็นดาบคู่ยังไงวะเออแบบมันได้ดาบเรียบร้อยแต่มันไม่มีดาบรวมให้ผมอ่ะผมต้องทำยังไงเออทุกคนเนี่ยต้องมีทุกคนต้องไปขอย้อนไปเกาะนี่ก่อนนะเออเกาะมนุษย์เงือกอ่ะทุกคนให้มาตรงนี้นะเออซึ่งหลายคนน่าจะเคยมากันบ่อยแล้วแหละเออตรงนี้เนี่ยเออให้ผมมาตรงนี้ทุกคนจะรู้ได้แหละว่าผมจะให้ทำอะไร อ่ะเนี่ยทุกคนจะเจอตรงนี้นะซึ่งมันก็คือ raid ไอ้เนี่ยมันก็คือดันนั่นแหละเออให้ทุกคนเนี่ยทำการลงดันนะลงดันไปเรื่อยๆจนกว่าทุกคนเนี่ยจะได้สิ่งที่เรียกว่า Duo Book นะก็คือเป็นสมุดอะเป็นสมุดสี เออสีเทาสีน้ำตาลน้ำตาลอะเออซึ่งมันจะสามารถเอาไปทำคู่ในกับดาบคู่ได้นะแล้วก็ทำเป็นดาบคู่ลมได้นะเป็นดาบใหม่นะอัปเดตนี้เนาะ เออซึ่งพอทุกคนได้เออทางด้านของ Duo Book เลยเนี่ยแล้วก็มีดาบทั้งสองเล่มแล้วก็คือเป็นดาบแสงแล้วก็ดาบมืดเนี่ยให้ทุกคนมาเกาะอาลองนะนี่ฟิชปาร์คตรงนี้อ่ะ แล้วก็ warp มาเออเราไม่ต้องสนใจนามิตรงนี้นะแล้วก็เดินตรงมาตามผมได้เลยนะหลายคนก็น่าจะรู้แหละว่า craft ตรงไหนนะแต่อาจจะไม่รู้นะว่ามันจะใช้อะไรนะเพราะว่าถ้าหากเราไม่มีดาบทั้งสองเล่มเนี่ยมันจะไม่ยอมคุยกับเรานะเออมันจะยิงอ่ะเนี่ยพอเราจะเห็นก้อนหินตรงนี้ใช่ปะเนี่ยทุกคนอาจจะเห็นรอยแยกเลยใช่ปะเป็นรอยแยกแบบเป็นรอยแยกว่าทำไมมันดูแปลกๆใช่ไหมทุกคนก็เดินชนไปเลย นี่ พอทุกคนเดินชนมาแล้วใช่ปะมันก็จะมีตัวนี้นี่ นี่แล้วมันจะคุยกับเรา ถ้าหากเรามีดาบทั้งสองเล่มเลยนะนี่แล้วก็คุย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  interesting เออต้องการเนี่ยมันก็บอกว่า for you bring me a the dual book ก็คือเราต้องใช้ dual book นะแล้วเวลาใช้เนี่ยคือเราต้องถือด้วยนะถือแล้วก็คุยกับมันอะ แล้วพอคุยกับมันใช่ปะมันจะพาเรา warp ไปที่มันจะพาเราไป warp ที่มิติเนาะซึ่งในมิติอ่ะมันจะมีบอสอยู่ซึ่งเดี๋ยวจะขึ้นรูปภาพให้ดูนะว่าเป็นบอสอะไรซึ่งก็หลายคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาแหละว่ามันคือบอสอะไรก็นั่นแหละเป็นบอสยูตะเนาะเออ เออพอทุกคนตีบอสยูตะเนี่ยที่มันถือดาบคู่เสร็จแล้วใช่ปะ ก็จะมีโอกาสประมาณ 20%มั้งที่ทุกคนจะได้เป็นดาบคู่ลมนะเออซึ่งบอกเลยนะผมดวงดีมากเลยนะเพราะว่าผมตีแค่ตัวเดียวก็ได้เลยนะแบบโคตรดีของโคตรดีนะตีตัวเดียวจริงๆนะไม่เชื่อถามคนอื่นได้เลยจะตีตัวเดียวแล้วได้เลยตอนแรกนึกว่าโอกาส drop 100%นะแต่แบบประเด็นคือตีตัวเดียวแล้วได้เลยไงคือตึงเกินนะก็จบแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าทุกคนชอบก็ขอให้ก็ไม่ต้องกดไลค์กด sub หรอกก็ไม่เป็นไรก็ใครจะกดไม่กดก็แล้วแต่คนเลยนะเพราะว่าผมทำคลิปนี้เพื่อมาเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะที่อยากจะลองทำดาบนี้นะเพราะว่าดาบนี้มันค่อนข้างเท่เลยนะแล้วก็เป็นดาบที่เรียกว่าหายากด้วยนะเพราะว่าในเกมตอนเนี้ยที่ผมเห็นนะในเกมอ่ะยังมีแค่3คนเองนะเออ ก็จะมีตัวผมผู้เล่นอีกคนหนึ่งที่อยู่ใน Discord แล้วก็เป็นผู้เล่นอีกคนหนึ่งที่อยู่ใน Discord เหมือนกันเออมีแค่3คนในเกมไว้ที่มีไอ้ดาบเนี้ยไอ้ดาบคู่เนี้ยไม่ใช่ดาบเดียวนะดาบเป็นคู่เลยแบบทำคู่แล้วอะเออมีแค่3คนในเกมเว้ยเออคิดดูมันถ้าหากคุณได้เป็นคนที่4อ่ะ คุณจะเป็นคนที่แบบ perfect คุณจะแบบเป็นคนที่โดดเด่นมากๆเลยนะเพราะว่า มันไม่ค่อยมีคนใช้อยู่แล้วไอ้ดาบเนี้ยคือ damage มันก็แรงอยู่นะแต่ว่าด้วยความที่มันหายากเว้ยมันเลยไม่ค่อยมีคนใช้เว้ยแต่ผมก็ใช้นะเอาไปอวดคนอื่นอ่ะ ก็จบแล้วครับสำหรับคลิปนี้ใครที่กดไลค์ก็ขอให้คุณเป็นคนที่สี่นะที่จะได้ดาบเล่มนี้มาโชว์คนอื่นนะก็อย่าลืมที่หาดาบเล่มนี้มาอวดเพื่อนอวดคุณอวดแฟนคุณอวดผัวคุณอวดใครก็ได้อวดพ่อแม่คุณอวดพี่น้องปู่ย่าตายายคุณอวดครูคุณอวดเพื่อนคุณในห้องเรียนอวดแอดมินอวดกูอวดใครก็ได้นะ ก็อย่าลืมนะครับดาบนี้นะครับเป็นดาบลูกรักผมนะจำไว้นะดาบนี้เป็นดาบลูกรักผมนะไม่ใช่ไอ้ดาบซิดอะไรเบียวนั่นนะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเคจบแล้วคลิปนี้ไปละ
Mods, crush his skull. Thank you.